สวัสดีครับ เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อหูฟังบลูทูธหรือว่าหูฟังแบบมีสายเอามาใช้กับเครื่องเกม Nintendo Switch นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนซื้อนะครับ ให้ดูค่า 3 ค่านี้ก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัว Impedance นะครับ ให้โอห์มอย่าเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับกำลังขับของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ส่วนค่า Frequency นะครับ ให้อยู่ในช่วง 20-20,000 เฮิรตซ์นะครับ ถ้ากว้างกว่านี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ Sensitivity นะครับ ใครชอบเสียงดังๆ ก็ให้เดซิเบลเขาเยอะนะครับ เวลาเสียบหูฟังมาเปิด volume แล้วจะได้รู้สึกเสียงมันดังไม่ค่อยเกินไป ทีนี้เวลาเราใช้ Nintendo Switch นะครับ พอเราเลือกเมนูขึ้นมา แน่นอนนะครับ ถ้าใครอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ หรือว่าตั้งแต่เวอร์ชัน13 เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะรองรับ device หรือว่ารองรับหูฟังแบบบลูทูธนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหูฟังบลูทูธอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างอย่างตอนนี้นะครับ ผมหยิบตัว AirPods Pro ขึ้นมานะครับ เราสามารถนำมันมาเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ได้เลยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มใช้นะครับ เราจะต้อง sync ข้อมูลกันก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องกับหูฟังมันรู้จักกันก่อนนะครับ หลังจากที่เรา sync หูฟังแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถใช้งานแบบไร้สายได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ หลังจากที่เราทำแล้วนะครับ ครั้งต่อๆไปไม่ต้องทำแบบนี้แล้วนะครับผม ทีนี้การที่เราทำแบบนี้แล้วไอตัวหูฟังของเรานะครับ ถ้าเป็นระบบที่มันยังจำค่า device ของเครื่องอื่นๆได้นะครับ แปลว่าเราไปใช้กับมือถือใช้กับแท็บเล็ตก็ยังใช้กันได้อยู่นะครับผม เพราะว่ามันจะตั้งค่าแค่ครั้งเดียวนะครับ เวลาเราใช้งานหูฟังบลูทูธนะครับ ข้อดีมากๆเลยก็คือ มันสะดวกมันเบานะครับ มันไม่มีสายนะครับ แต่แน่นอนนะครับ มันก็แลกมากับข้อจำกัด เพราะว่า device ของแต่ละตัวนะครับ มันก็มีเรื่องของคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นพวกชิปเสียงหรืออะไรต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรับสัญญาณนะครับ หรือว่าค่าต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป มี delay กันบ้างนะครับผม ที่สำคัญนะครับของ Nintendo Switch นะครับ เขาเป็นเครื่องเกม แต่ถ้าเกิดเราเอาจอยอันที่ 3 นะครับ มาต่อ บลูทูธมันจะไม่รองรับเลยนะครับผม เพราะมันให้เราเล่นได้แค่ 1 คน หรือว่า 2 คนเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็คือข้อจำกัดที่เราจะต้องรู้เอาไว้นะครับ เวลาเราใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับผม ทีนี้บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ มันเคยมีตัวอะแดปเตอร์ ที่ใช้กับ Nintendo Switch อย่างนี้ยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับ ผมว่ามันจำเป็นนะครับผม อย่างตัวนี้คือ Genki นะครับผม ตัวมันนะครับสามารถส่งสัญญาณบลูทูธนะครับให้หูฟังได้ 2 อันเลยนะครับ ข้อดีของหูฟัง 2 อันก็คือเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ เวลาเราเล่นนอกสถานที่เราไปกัน 2 คน บางทีเราเล่นรอเวลานะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเล่นเกม เปิดเสียงดังเกินไปก็เปิดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราต่างคนต่างมีหูฟังแล้วเราก็เล่นเกมร่วมกัน เห็นไหมฮะ มันมีประโยชน์ของเขา เราก็ยังใช้ไมค์สื่อสารกันได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวหูฟังพวกนี้นะครับ มันจะมีค่าตัวหนึ่งที่เขียนว่า aptX นะครับ อ่านว่า aptX นะครับ ตัวนี้มันจะทำให้ความหน่วงหรือว่าการ delay สัญญาณนะครับ ก็จะต่ำลงไปนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นเกมพวกจับจังหวะก็คงจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเห็นภาพแล้วเราก็กดปุ่มนะครับ เสียงมันจะทำให้ได้อารมณ์ร่วม หูฟังบางตัวนะครับเราสามารถถอดสายได้ ถ้าเพื่อนๆมีหูฟังที่มีสายอยู่แล้วนะครับ ลองหาตัวสายที่เป็นบลูทูธแล้วเราก็เอามาเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ข้อจำกัดหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือสายเดิมนะครับ เสียงดียังไงนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นบลูทูธปุ๊บ คุณภาพเสียงอาจจะ drop ลงมานะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าค่าของมันนะครับ ค่าเดซิเบลมันเบาลงมานะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเร่งเสียงได้แล้วมันเป็นบลูทูธนะครับ หรือบางคนนะครับใช้พวก True Wireless นะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกตรงที่ว่าบางทีเปิดแค่หูเดียวก็ฟังได้นะครับ หรือจะใส่ 2 หูก็ได้นะครับผม ก็เป็นอีก device หนึ่ง อย่างตัวนี้นะครับก็ผมสามารถใส่ว่ายน้ำลงน้ำได้ด้วยเพราะว่ามันกันน้ำนะครับผม ทีนี้เวลาถ้าเพื่อนๆบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะไปให้สุดทางล่ะ แบบมีสายมันดีกว่านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแบบมีสายนะครับ มันจะมีทั้งหูฟังแบบ 3.5 นะครับ ที่ใช้กับ Nintendo Switch กับ 2.5 ที่ดีกว่านะครับ ทำให้เสียงมันเงียบกริบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สงัดอย่างนั้นเวลามันเงียบๆนะครับ ก็อาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์มาต่อเพิ่มนะครับ ถ้าเราใช้หูฟัง 2.5 นะครับ ที่เป็นสาย ที่สำคัญนะครับ ตัวสายของเขาถ้าเป็นสายถักนะครับ ที่เส้นโตๆ มันก็จะนำสัญญาณได้ดีขึ้นอีกนะครับ มันก็ทำให้เสียงได้ดีมากๆเลย แต่เพื่อนๆยังจำค่าโอห์มได้อยู่ใช่ไหมฮะ มันถ้าค่าโอห์มมันเยอะเกินไปในหูฟัง หรือว่าบางทีเราอยากให้เสียงมันขับออกมาได้เต็มที่เลยนะครับ การมีแอมป์มาช่วยก็จะทำให้เสียงเพลงที่ผู้ผลิตเขาสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะได้บิวอารมณ์ได้ยิ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราจะจัดเต็มไปเลยนะครับ ก็ควรจะใช้แบบ หูฟังแบบสาย 2.5 แล้วก็ใส่แอมป์เข้าไป แล้วก็ใช้สายถักนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับ มันก็จะทำให้เสียงที่ได้นะครับ จะดีกว่าการเล่นแบบบลูทูธนะครับ แล้วก็สัญญาณก็จะไม่ delay ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ปรับปรุงเรื่องคุณภาพของเสียงของเครื่องเกมนะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้นะครับ เสียงที่เกมเคยได้ยินต่างๆนะครับ จากที่เราเคยได้ยินมานะครับ อาจจะมีเสียงแปลกๆ หรือเสียงที่เราไม่ได้ยินจากหูธรรมดานะครับ พอเราใส่หูฟังเข้าไปมันก็จะได้ยินมากกว่าหูทั่วไปที่เราฟังนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงรบกวนเสียงอะไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ